มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นวันที่รู้สึกว่ามันเริ่มต้องปรับตัวให้ได้แล้วกับการเจอความรักครั้งนี้ก็คือ หนูขับตอนนั้นช่วงขับมอเตอร์ไซค์ก็จะขับไปอยู่บนเขาเขาหนึ่งที่เป็น safe zone ที่ภูเก็ตก็จะเห็นวิวเมืองทุกอย่างแล้วก็นั่งคิดนั่งร้องไห้กับสิ่งที่เขาทำเพราะเป็นวันที่เขาขนเสื้อผ้าออกจากบ้านไปนั่งร้องไห้แล้วกลับบ้านแล้วก็เหมือนเราร้องไห้หนักมากๆขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังร้องอยู่จนกระทั่งถึงบ้านแล้วพ่อก็แบบเอามานี่ซิมานั่งคุยกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นซึ่งหนูเป็นคนที่จะไม่ร้องไห้ให้พ่อเห็นแล้วพ่อก็บอกว่าร้องไห้ขนาดนี้แล้วถ้าวันที่พ่อตายไม่ร้องขนาดนี้ที่พ่อโกรธนะ
อืม
มันเลยแบบ เออว่ะคนคนนั้นคือใครวะ ทำไมต้องไปเสียน้ำตาให้เยอะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่ พ่อเหมือนจะร้องไห้แบบร้องออกมาแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกแบบไม่อยากเห็นภาพนั้นอีกเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนเราต้องกลายเป็นโอเคทบทวนตัวเองอาจต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เตือนใจว่าเราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนคนนั้นก็ได้แค่มีพ่อ